สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ Clevedon
Hello everybody, I in where is <laughs> forget
Clevedon.
Clevedon. This is pier. แล้วเราก็ท่าเรือนะคะ Go come on walk. นานมากแล้วนะคะ เราไม่ได้มาทะเลแบบนี้ ไปใช่ไหม เดี๋ยวเราให้ดูวิว Turn the camera this way. What you call this pier? What the name of this one? No, the
Goes out a long way, so the boats can still get to it.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Clevedon Clevedon this England or Wales?
Not
England. วิวสวยมาก วิวสวยมาก Clevedon. The pier look like Llandudno in Wales. Wow. อันนี้น่าจะเป็นโรงแรม ไม่แน่ใจ ตรงนี้นะ เป็นที่นั่งใช่ไหม แล้วเขาอ่ะก็จะมีชื่อแบบสลักชื่อคนที่เสียชีวิตไว้เหมือนประมาณว่ามานั่งตรงนี้นะเธอจะได้มาดูทะเลอะไรอย่างงี้ ลมเย็นมากเลย ลมเย็นมาก ตรงนั้นมีคนตกปลาด้วย เรารีบจ้ำไปดูดีกว่า คนตกปลาอยู่ข้างหน้าเราจ้า สวยมาก เราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะคะ
Ladies first.
โอ้โห
Hello there. All right. Sure, I'm waiting for the other half. Oh, I see.
วันนี้อากาศดีมาก Yes. Cheers with <laughs> nobody cheers cheers myself. อากาศดีมากวันนี้ มีแดด มีลม มีความหนาว มีทุกอย่างจ้ะ อากาศดีมาก มาแบบงงๆอะมาแบบ search เน็ตมาก ทะเลที่ใกล้ที่สุด เวลาจะมาเที่ยวในอังกฤษใช่ไหม เวลา อันนี้เล่าเรื่องก่อนว่า ได้เล่าเรื่องหมู ปกติถ้าเราจะไปไหนใช่ไหม เราก็ search Google หา ถ้าเรามีเวลามากเราก็จะพิมพ์คำว่า ชายหาดที่สวยที่สุดใน UK มันก็จะขึ้นมาแล้วก็เลือกว่าใช้เวลาขับรถเท่าไหร่ค่าโรงแรมแพงไหม แต่วันนี้มีเวลาแค่วันเดียว เป็นวันหยุดวันเดียวเราก็ search ทะเลใกล้ที่เราอยู่ อันนี้ก็คือดีที่สุด อันนี้คือดูจากรูปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ขับรถมา แค่นี้แหละ จบแล้วไม่มีอะไรมาก ทะเลที่นี่นะคะ สวยเท่าบ้านเราไม่ได้เลย แต่ก็หยวนๆได้ออกนอกบ้านก็โอเคแล้ว จะเห็นก้อนกลมดีมาก อันนี้ให้ดูสาหร่ายนะจ๊ะ ไม่รู้มีปูปะเนี่ย มีปูไหม สาหร่าย ตัวป้อมๆ นี่เข้ามาถ่ายแบบ ไม่รู้ว่ามาถ่ายแบบแบบ เล่นๆ หรือว่ามาถ่ายแบบลงหนังสือก็ไม่รู้ ดำๆนี่สาหร่ายทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
Some strawberries.
Strawberry?
Yeah.
โอ้
Just a little bit, that's grand.
โอ้
Yeah.
Lady boy with strawberry. <laughs> Thank you.
Okay, thank you very much.
Where? Which one you? I don't got strawberry. I take one.
And 5 and 7. Thank you.
Thank you.
Thank you.
You take your. Oh, sorry. Fish fry. มาทะเลเราต้องไอศกรีมค่ะไอศกรีมไอศกรีม อ้าว Where you want to sit here? อู้ไอศกรีมค่ะ